สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เราจะทำซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะคะเนี่ยค่ะ ส่วนผสมที่ใช้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นซี่โครงหมูอ่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ถ้วยหนึ่งประมาณ สี่ขีดนะคะ ได้ชามหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้เขาหั่นมาแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ใช้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นซี่โครงหมูอ่อน ส่วนผสมต่อมาค่ะ ตะไคร้นะคะ ใช้เป็นตะไคร้ซอยนะคะ ก็คือใช้ส่วนที่อ่อนเนาะ ซอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ซอยบางๆหน่อยนะคะ จะได้ทานได้ด้วย มีใบมะกรูดนะคะ ตัวนี้เป็นกระเทียมสับค่ะ ข่าสับนะคะ ใช้ประมาณสักแว่นหนึ่งค่ะ สับ สับพอหยาบๆนะคะ พอมีกลิ่นหอมค่ะ พริกแดงซอย ความเผ็ดนี่ตามชอบได้เลย ของเราก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะได้ค่ะ ใหญ่ๆเลย กระเทียมสับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา น้ำซุปนะคะ ใครไม่มีน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้เลยค่ะ หรือจะใส่ซุปก้อนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ตามที่หาได้ในครัวแหละง่ายๆ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันพืชสำหรับผัด แล้วก็น้ำปลานะคะ ส่วนผสมมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดหน่อย แล้วก็รอร้อนนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จะใส่กระเทียมลงไป เราจะผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ เหมือนเจียวกระเทียมเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปคั่วเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยหมูกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดพอให้เขาเปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ อย่าให้ขอบๆเขาเปลี่ยนสีสักนิดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายปรุงรสนิดนึงค่ะ ข่าเพิ่มความหอม ผัดต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนสำคัญนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งหอม ตามด้วยน้ำมันหอย ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ขอบๆกระทะนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นไหม้เล็กน้อยนะคะ จะหอมมากเลย จากนั้นก็ผัดให้เครื่องเขาซึมเข้าเนื้อหมูค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นซุปหมูค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีน้ำซุปนะคะ สามารถใช้น้ำเปล่าได้ อาจจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะเคี่ยวต่อประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็คือดูให้หมูเปื่อยแล้วก็นุ่มดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่เราตุ๋นแล้วก็หมั่นเปิดดูด้วยนะคะ เผื่อน้ำจะแห้งไปนะคะ ก็ดูนิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลย ใครชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงตอนนี้ได้เลยค่ะ โอเค อันนี้เราก็ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะลงไป ฉีกแบบนี้ เอาแกนไม่เอานะคะ แล้วก็ขยำขยำนิดนึงค่ะ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ ก็เคล้าพอเข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลย นี่สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูซี่โครงหมูผัดตะไคร้ของเรานะคะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ น่าทานไหมคะ นี่ดูใกล้ๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน ขั้นตอนและวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลาในการเคี่ยวแล้วก็ตุ๋นนานนิดนึงนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลย แล้วแต่จำนวนซี่โครงหมูเนาะ แล้วก็ขนาดชิ้นของมัน แล้วก็ปริมาณไฟที่ใช้ก็หมั่นดูนิดนึงค่ะ เอาให้สุกนุ่มดีนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ระหว่างที่ตุ๋นนะคะ ก็พยายามเปิดดูสัก ห้าหกนาทีเปิดดูครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อน้ำแห้งเกินไปเดี๋ยวจะไหม้ได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะสูตรง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวพิพิไลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ